647 รูปเป็นอุปาทินนุปาทานิยะที่หยาบนั้นเป็นไฉน จักขายตนะละถึงกายายตนะ ก็หรือรูปแม้อื่นใดมีอยู่ ได้แก่รูปายตนะ คันธายตนะ รสธาตุ โผฏฐัพพายตนะ ที่กรรมแต่งขึ้น รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปเป็นอุปาทินนุปาทานิยะที่หยาบ รูปเป็นอุปาทินนุปาทานิยะที่ละเอียดนั้นเป็นไฉน อิตถินทรีย์ ปุริสินทรีย์ ชีวิตินทรีย์ ก็หรือรูปแม้อื่นใดมีอยู่ ได้แก่อากาศธาตุ อาโปธาตุ รูปอุปัจจยะ รูปสันตติ กับพลิงการาหารที่กรรมแต่งขึ้น รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปเป็นอุปาทินนุปาทานิยะที่ละเอียด รูปเป็นอนุปาทินนุปาทานิยะที่หยาบนั้นเป็นไฉน สัททายตนะ ก็หรือรูปแม้อื่นใดมีอยู่ ได้แก่ รูปายตนะ คันธายตนะ รสายตนะ โผฏฐัพพายตนะ ที่กรรมมิได้แต่งขึ้น รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปเป็นอนุปาทินนุปาทานิยะที่หยาบ รูปเป็นอนุปาทินนุปาทานิยะที่ละเอียดนั้นเป็นไฉน กายวิญญัต วจีวิญญัต รูปละหุตา รูปมุทุตา รูปกัมมัญญตา รูปชรตา รูปอนิจจตา ก็หรือรูปแม้อื่นใดมีอยู่ ได้แก่อากาศธาตุ อาโปธาตุ รูปอุปัจจยะ รูปสันตติ กับพลิงการาหาร ที่กรรมมิได้แต่งขึ้น รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปเป็นอนุปาทินนุปาทานิยะที่ละเอียด